สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพา มาเรียนรู้ ฐาน ป่าเลี้ยงคนนะครับ คำว่าป่าเลี้ยงคนนะครับ ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ ป่า สามอย่างประโยชน์สี่อย่างป่าห้าระดับ วันนี้นะครับสำหรับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ผมจะพาไปดู การ เพาะเห็ดโคนนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปดู การเพาะเห็ดโคนนะครับ ผมจะ มาแนะนำนะครับ ก่อนที่จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์เห็ดโคนมา มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ อัตราส่วนในการผสม ทำหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ก็จะปวกประมาณสัก สองขีด เห็ดโคนก็ประมาณ หกดอก นะครับหกดอก แล้วก็มีน้ำตาลแดง ประมาณสามขีด หัวเชื้อจุลินทรีย์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เอามาผสมกันนะครับ ผสมกันให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ สามวันสามคืนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านมาเปิดดู มันจะมี เป็นฝ้าเป็นเชื้อรา มันจะเดิน เชื้อเห็ดจะเดินนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเท นะครับ น้ำสะอาดนะครับ แต่น้ำนี่ต้องไม่มีคลอรีนนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำประปานะครับ หรือน้ำประปาก็ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนนะครับ ให้ไม่มีกลิ่นคลอรีน เราก็เอียงถังเทลงไปไม่ให้ ไม่ให้โดนหัวเชื้อเห็ดที่อยู่อยู่ในถังนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ ปริมาณน้ำนะครับประมาณสิบแปดลิตรนะครับ ทิ้งไว้เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาไป ลด กับ แปลงปลูกนะครับ หรือว่าแปลงเพาะของเรา นะครับ ผสม น้ำหมัก จุลินทรีย์ ของ เชื้อเห็ดโคนนะครับ หนึ่งขวดนี้นะครับหนึ่งขวด ก็จะผสมน้ำสอง สองบัวรดนะครับ เรามีพื้นที่เล็กๆเราก็ทำอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอามากองกองรวมแล้วก็เอาใบไม้คลุมไว้คลุมๆแล้วก็ใช้น้ำ หัวเชื้อเนี่ยลดลงไปบัวรดนะครับ เราก็ ราดลงไปเลยนะครับ ราดไปสักนิดหนึ่งนะครับ ราดไปแล้วก็ใช้ดิน กลบบางๆ คำเตือนนะครับ ถ้าท่านนำไปใช้ ไม่ควรนำไปใช้กับ พื้นที่ที่มีสารเคมีนะครับ ต้องเป็นพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่อินทรีย์นะครับ เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมเคยแนะนำไปหลายหลายหลายท่านแล้ว ไม่ได้ผล เพราะว่าใจร้อนนะครับ ใจร้อน ไปเปิดดูไป วันหนึ่งไปดูสามรอบ อย่าใจร้อนครับ เห็ดโคนนี้ต้องออกตามธรรมชาติ แต่ปริมาณมันจะมันจะงอกเพิ่ม มันจะออกเพิ่ม มันจะหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆ หลักการนะครับสำหรับเห็ดโคนนี้นะครับ มันก็จะ ออกมันจะงอกออกมาจากจาวปลวกนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเชื้อตัวนำให้ให้เป็นอาหารปลวกนะครับ สมมุติว่าเราเราไปลด เราไปลดกับกิ่งไม้นะครับ หรือว่าใบไม้ที่ มันทับถมอยู่นะครับ กลิ่นของ หัวเชื้อที่มันมีอยู่ในน้ำที่เราหมัก มันจะ มันจะเป็นอาหารปลวกอย่างดีเลย พอปลวกมันมันกินมันกินเศษใบไม้กินกิ่งไม้ไปแล้วนะครับ มันก็จะ ไปทำโพรง สร้างจาวปลวกขึ้นเยอะๆนะครับ ถ้าท่านเคยขุดจาวปลวก ท่านจะเห็นว่ามันเป็นโพรงเป็นหลุมเป็นหลุมๆนะครับ ถ้าเยอะเท่าไหร่นะครับ เห็ดโคนก็ยิ่งออกเยอะนะครับ นั่นก็คือหลักที่ที่ผมลองทำดูนะครับ ก็ ผมก็ทดลองมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ได้ผลนะครับ ได้ผลแล้วนะครับ ผมถึงถึงกล้าพูดเลยว่าที่ผมทำ จุลินทรีย์เห็ดโคนนะครับ นี่คือตัวนี้ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาเก็บเห็ดเด้อ เห็ดปวกอหย่างน้อนี่น้อ ท่านเห็นพ่อดอกอยู่นี่ย่างมานี่ไหม ป้าดอหย่างล่ะนี่เห็ดตัวนี้ พี่พี่น้องเอ้ยพี่ พุ่นพุ่นพุ่น นะครับ ป้าดบดี ออกดอกสองดอกเลยครับพี่น้องพี่ โอ้ยเห็ดปวกตัวนี้ พ่ออีแม่เอ้ย พุ่นน่ะ